มาแล้วครับสอนสองเจ้าตีกับเพื่อนนะครับ เป็นไงเป็นไงคาวาคาเซ่ คาวาคาเซ่เป็นไงครับเป็นไงเจ้าตี ตามด้วยเจ้าน้ำพุกับแฟนนะครับ เป็นไงโนวาสี่เกียร์หรือเทนาสี่เกียร์นะครับ สุดยอด ยกล้อขึ้นไปเลยนะครับ สุดยอดนะครับตามด้วยเจ้าน้ำเย็นกับเพื่อนนะครับ เป็นไงครับน้ำเย็นกับเพื่อนเป็นไงครับ เอ้ยยกล้อยกล้อยกล้อ เกียร์หนึ่งพอเกียร์หนึ่งพอ เขาล้านครับเขาล้านนะครับ เกียร์หนึ่งดิ คอมดินั่งด้วย เย็น ต้องนั่งด้วย นั่งด้วยดิมันจะได้กดรถไว้ เออ นั่งล่างนั่งล่างล่างหน่อย ล่างล่างแล้วก็เออ
ไอ้เหี้ยอย่างเดียวขึ้นไม่ได้ลื่นจัด
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดนู่นเลยนะครับเขาล้านนะครับ
อย่างเดียวขึ้นไม่ได้ลื่นจัด
ไป นี่ lady ของเรานะครับเปิดหมวกหน่อย lady เปิดหมวกหน่อยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับเราจะไปกันต่อนะครับข้างบนนู้นนะครับ